สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับที่มารับชมนะครับ ช่องคลิป ศ.ศักดิ์ดาฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศรอส่งไก่นะครับ ถ้าไปทางพุ้นนะครับ จะเป็นกันทรารมย์นะครับ นี่ครับ ตรงสามแยกหนองงูเหลือมนะครับ เลยสามแยกหนองงูเหลือมมาจักหน่อยครับ ไปทางนี้นะครับ จะเป็นอุบลวารินนะครับ ถ้าตรงไปจะเป็นกันทรลักษ์นะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศมารอส่งไก่นะครับ ให้พี่น้องนะครับ จังไดเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ ถ่ายบรรยากาศยามแลงๆ ครับ วันที่ 19 นะครับ 19 กันยานะครับ พ.ศ. 2568 ครับ อันนี้แหละครับ รถประจำตำแหน่งนะครับ รถห่างๆ นะครับ ใส่ไก่มาส่งให้พี่น้องนะครับ นี่แหละรถประจำตำแหน่งนะครับ สายยางฮัดเอานะครับ รีวิวอุปกรณ์ส่งไก่ให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ สายยางฮัดนะครับ สายยางฮัดลังเนาะนะครับ มาได้ประมาณสี่กล่องนะครับ นี่ เทิร์นกันนี่ได้ประมาณสี่กล่องครับนะครับ รถส่งไก่นะครับ รถส่งไก่ พอเอาไก่ออกมานะครับ เดี๋ยวรถส่งไก่เพิ่นก็แล่นมารับนะครับผม ต้องเอามารออยู่ถนนใหญ่ครับนะครับ นี่ครับ ไก่นะครับที่จะส่งนะครับ ก็มีของคุณพ่อพรหมมานะครับ ของคุณพ่อพรหมมาทางนาดูนนะครับ อำเภอนาดูนนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นไก่หนุ่มคัดผ่านพร้อมตัวเมียนะครับ สีประดู่ 2 กิโล 6 2 กิโล 7 ขีดครับนะครับ ตัวนี้นะครับผม ก็เอาไปแล้วก็ขอให้มีผลงานนะครับ ขอให้มีผลงานเก่งๆ นะครับ ต่อมาครับจะเป็นของคุณพี่ ของคุณพี่ล่มนะครับ ของคุณพี่ล่ม อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นตัวสานะครับ ตัวสาที่ผมเคยลงคลิปไปนะครับ สาลอยเหล็กนะครับผม นี่แหละนะครับ ตอนนี้ 2 กิโล 1 ครับ พร้อมตัวเมียนะครับ เอาไปแล้วก็ขอให้เก่งๆ ครับนี่นะ ตัวนี้รับประกันนะครับ เบอร์แข้งโซโล่หลังดีครับนี่ครับ สองกล่องนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เดินทางสองกล่องนะครับ ก็ฝากพี่น้องติดตามนำแน่กันแล้วกันครับ สนใจสายพันธุ์นะครับ จิ๊บ ศ.ศักดิ์ดาฟาร์มนะครับ ก็ช่องทางการติดต่อนะครับ จะเป็นเบอร์โทรหรือว่าแอดไลน์นะครับ เบอร์เดียวกันนะครับ 062 690 9809 นะครับผม เบอร์โทร 062 690 9809 ครับนะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามสายเชิงนะครับ สายเชิงโซโล่หลังเบอร์แข้งสมัยใหม่นะครับ ของ ศ.ศักดิ์ดาฟาร์มนำแน่กันแล้วกันครับ ราคาจับต้องได้นะครับผม นี่ครับ ถ่ายบรรยากาศเนาะนะครับ พี่น้องครับ หลังจากบ่ได้เฮ็ดคลิปมากะ 3-4 มื้อก็คือพอดีผมไปธุระทางอำเภอห้วยทับทันนะครับ ไปซอยผู้เฒ่าหว่านปุ๋ยนะครับ รอบสองครับนะครับ หลังจากหว่านรอบแรกแล้วก็หว่านรอบสองนะครับ ก็เพิ่งกลับมาครับ ก็จังไดก็ฝากติดตามนำแน่กันแล้วกันครับนะครับผม สวัสดีครับ